ปรากฏการณ์ที่ไล่เลียงมาคือรูปธรรมของคำว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 สิทธิ์หล่นหายไปหลายเรื่องค่ะและกลไกที่มันแก้ไม่ได้สักทีมันก็เป็นคำตอบรูปธรรมว่าวางไว้แล้วให้แก้ยากนะคะหรือบางคนใช้คำว่าแก้ไม่ได้วันนี้คุยกันกับแขกรับเชิญสองท่านในรายการเพื่อหาความหวังต่อการเดินหน้าต่อค่ะท่านแรกอยู่กับพี่ถาค่ะคุณณัชปกร นามเมืองเครือข่ายประชาชนร่างรัฐธรรมนูญหรือ Conforall นะคะอีกหนึ่งท่านพี่นิมิตเทียนอุดมค่ะคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสัดส่วนภาคประชาชนสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
คนที่อยากจะให้แก้ก็รู้แหละว่ามันมีปัญหาส่วนคนที่งงๆอยู่หรือว่าเอ๊ะจะแก้ดีไหมอาจจะตั้งคำถามค่ะพี่นิมิต
ครับ
รัฐธรรมนูญ 60 ผิดตรงไหนทำไมต้องแก้พี่นิมิตจะตอบยังไงดีคะ
เบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราเนี่ยตั้งแต่เกิดยันตายเลยนะ
ค่ะ
คือในรัฐธรรมนูญเนี่ยมันต้องเขียนรับรองสิทธิ์ไว้ให้เราตั้งแต่ว่าถ้าคุณเกิดมาเนี่ย คุณจะได้รับการดูแลของรัฐจากรัฐไหมนะพอเกิดมาแล้วคุณถ้าคุณจะมีสิทธิ์เรื่องการศึกษาแบบไหนจัดโดยรัฐโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเนี่ยจะครอบคลุมใครบ้างอันนี้ก็ต้องเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้น จะบอกว่าทำไมต้องแก้ทำไมต้องเขียนใหม่เนี่ยเพราะว่าไอ้สิทธิ์พวกนี้ที่มันอยู่ในรัฐธรรมนูญ60เนี่ยมันบกพร่อง แล้วมันบกพร่องในเจตจำนงใหญ่เลย นะครับเช่นในรัฐธรรมนูญเนี่ยพอเวลาพูดถึงแนวนโยบายพื้นฐานของรัฐเนี่ยก็จะไปบอกว่าต้องให้ความช่วยเหลือ
ค่ะ
ต้องให้การสงเคราะห์ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันเลยกลายเป็นรากเหง้าของโจทย์ต่างๆที่เวลาประชาชนเจอปัญหาเรื่อง การกินการอยู่เรื่องชุมชน มันเพราะว่ารัฐมันมีแค่เพียงว่าให้ช่วยเหลือหรือให้การสงเคราะห์ใช่ไหมผมคิดว่าอันเนี้ยมันเลยต้องเขียนรัฐธรรมนูญใหม่แล้วก็ต้องเป็นรัฐธรรมนูญที่บอกไว้ว่า รัฐเนี่ยจะให้สวัสดิการกับประชาชนทุกคน อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ต้องเราต้องเอาคำว่าสงเคราะห์ยากไร้ให้การช่วยเหลือ
เอาออกไป
เอาออกไปแล้วใส่เจตจำนงของรัฐให้ชัดว่ารัฐจะ ทำให้ประเทศนี้มันเป็นประเทศที่จะดูแลประชาชนเป็นประเทศที่จะจัดสวัสดิการให้กับประชาชนทีนี้ถ้าพอมันเขียนไว้อย่างนั้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปทำให้เกิดสิทธิ์ ในเรื่องต่างๆไล่เรียงมาคือสิทธิ์ที่มันเกิดขึ้นในรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ที่ ให้โอกาสรัฐเนี่ยเลือกให้เฉพาะบางคนบางกลุ่ม
อย่างเช่นการคัดเกณฑ์ความจน
ใช่ รัฐบอกว่าคนอายุ60ปีจะได้รับการช่วยเหลือจากรัฐเนี่ยคุณต้องมีรายได้ไม่เพียงพอคุณต้องเป็นผู้ยากไร้
ค่ะ
รัฐจะจัดบริการสาธารณสุขให้กับประชาชนเนี่ยบุคคลมีสิทธิ์ได้รับบริการสาธารณสุขจากรัฐผู้ยากไร้มีสิทธิ์ได้รับบริการจากรัฐโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายมันไปเขียนเป็นขยักขยักไว้แล้วทำให้ถูกตีความว่าอ๋อถ้าคุณจะได้บริการสุขภาพที่ดีจากรัฐแล้วไม่เสียค่าใช้จ่ายเนี่ยคุณต้องยากจนคุณต้องยากไร้อย่างเงี้ยครับหรือ ในรัฐธรรมนูญเนี่ย เกี่ยวข้องกับเรื่อง การรองรับความเสมอภาคเท่าเทียมรัฐก็ยังไป พูดแค่หญิงชายเท่านั้นซึ่งเราก็ควรจะเอาคำพูดนี้ออกไปจากบริบทนี้ใช่ไหมว่าคนทุกคนเนี่ยมันมีสิทธิเสมอภาคกันแล้วก็
อืม
การจะไม่ถูกแบ่งแยกเลือกปฏิบัติด้วยเหตุแห่งเพศด้วยเหตุแห่งสุขภาพเนี่ยพวกนี้มันก็จะได้ตามกลับมาถ้าเราเขียนให้ชัด
ค่ะ
นะครับ
ก็คือต้องเติมคำว่ารัฐที่จะจัดสวัสดิการหรือใช้คำว่ารัฐสวัสดิการในรัฐธรรมนูญที่เราฝันจะให้เห็นฉบับหน้า
เขียนไปไว้ในหมวดแนวนโยบายพื้นฐานของรัฐเลยถ้าคุณยังคิดว่าหมวดนี้จำเป็น
เพื่อเป็นเจตจำนงเลยว่ารัฐต้องทำ
เพื่อเป็นเจตจำนงว่ารัฐต้องทำ
และต้องใส่คำว่าสำหรับทุกคนทั่วหน้าด้วย
ใช่ใช่ครับเพราะว่าพอเราไม่ใส่เนี่ยใช่ไหมฮะเราถึงต้องมาเถียงกันว่า จะให้เงินหมื่นกับใครใช่ไหมมันไม่ใช่ทุกยุ่งยากหรือไอ้
มันมีขั้นตอนยุ่งยากทุกครั้งคัดเกณฑ์ทุกครั้ง
กรรมการผู้สูงอายุวันดีคืนดีก็พูดขึ้นมาว่าถ้าอยากจะ พิจารณาว่าจะให้เบี้ยยังชีพเฉพาะผู้ยากไร้60 ปีที่ยากไร้เท่านั้นในขณะที่เราไปไกลกว่านั้นแล้วเป็นเรื่องทั่วหน้าแบบเนี้ยเพราะว่าข้ออ้างก็คือว่าในรัฐธรรมนูญเขียนบอกไว้ว่าให้เฉพาะผู้ยากไร้เพราะฉะนั้น
อือฮึ ค่ะ อืม
เราต้องทำให้เห็นว่าเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเราทุกคน แล้วผมอยากจะสื่อสารถึงคนรุ่นใหม่ให้เห็นภาพนะว่า เกี่ยวกับคุณไหมรัฐธรรมนูญเนี่ยพวกนี้ออกมาเรียกร้องให้เขียนรัฐธรรมนูญ เรามองภาพตัวเองก่อนนะว่าเราเป็นคนรุ่นใหม่กำลังทำงานอยู่ในแล้วก็มีเงินเดือนเรามีพ่อแม่
ค่ะ
ใช่ไหมฮะก็แก่เฒ่าพ่อแม่บางคนก็เกษียณแล้วแล้วเราก็มีปู่ย่าตายายอีก
อืม
เพราะฉะนั้นในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยก็บอกไว้เลยว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยจะต้องแบกเยอะขึ้นอ่ะแบก 4คนอ่ะ
ค่ะ อืม
1คนแบก4คน เราจะอยู่อย่างนั้นใช่ไหมในขณะที่ ในรัฐธรรมนูญเนี่ยเขียนรองรับเรื่องการมีงานทำไว้นะแล้วก็ต้องเขียนให้ชัดด้วยแต่ว่าตอนนี้ก็เขียนไม่ชัด ที่รัฐจะต้องจัดให้ทุกคนทุกคนได้มีงานทำที่เหมาะสมมีรายได้ที่เพียงพออะไรเงี้ยเราอาจจะต้องเขียนไว้ให้ชัดแบบนี้ในรัฐธรรมนูญหลายๆฉบับเคยเขียนรองรับเรื่องการมีงานทำ
อือฮึ อืมอืม
แต่ว่า พอมันไม่เขียนหรือเขียนไม่ชัดปุ๊บเนี่ยคนรุ่นใหม่ก็ลำบากแล้วพอเขียนเฉพาะเรื่องยากไร้ปุ๊บเนี่ยถามว่าพ่อแม่เรายากไร้ไหม ถ้าพ่อแม่เราไม่ยากไร้นี่เราไม่ได้สิทธิ์อะไรจากรัฐเลยนะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
พอมองในมุมนี้ปุ๊บเนี่ยในฐานะที่เราเป็นประชากรของประเทศนี้เราเสียภาษี
อือฮึ
ใช่ไหมครับเราก็ควรจะมีรัฐธรรมนูญที่มัน มาดูแลชีวิตเราอะ อันนี้เฉพาะเรื่องอยู่เรื่องกินอย่างเดียวนะยังไม่พูดถึงเรื่องสิทธิทางเนื้อตัวร่างกายสิทธิในการเคลื่อนไหวสิทธิในการแสดงความคิดเห็น เรื่องพวกนี้ก็สำคัญอีกสิทธิจะปกป้องคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลอะไรของพวกเราเนี่ยพอไปมาแล้ว โหรัฐธรรมนูญนี้มันเกี่ยวข้องกับเราตั้งแต่หัวยันหางเลย
อื ใช่ค่ะเพียงแต่ว่ามันถูกทำให้เป็นเรื่องยากถูกทำให้เป็นเรื่องของนักกฎหมายนอกเหนือจากสิทธิที่เกี่ยวเนื่องกับชีวิตเราตั้งแต่เกิดจนตาย
ใช่ไหม ใช่ อ่า ครับ
พี่ถาคะสิทธิเสรีภาพเป็นโจทย์หนึ่งที่คนรุ่นใหม่พูดกันเยอะแล้วเราต้องแก้รัฐธรรมนูญ60เพราะว่ามันหายไปหมดเลยถูกต้องไหมคะ
ครับ ครับคือผมคิดว่า ประเด็นของพี่นิมิตผมคิดว่าเวลาเราพูดเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยเราพูดสองส่วน
อืม
ส่วนหนึ่งคือประชาชนจะดำรงชีวิตอยู่ยังไงต้องมีหลักประกันอะไรบ้างกับอีกอันหนึ่งคือรัฐมีพันธสัญญาต่อประชาชนยังไง
อ่า
ค่ะ
อ่า
ใช่ไหมครับทีนี้ ผมคิดว่าหมวดสิทธิเสรีภาพเนี่ยมันเห็นชัดเลยว่ารัฐธรรมนูญ60เนี่ยทำให้สิทธิเสรีภาพของประชาชนอ่อนแอ
อือฮึ
เนาะคือมันหายไปมากกว่าที่พี่นิมิตพูดอีก
หายไป เออ
นะครับคือแต่ถ้าเล่าเรื่องนี้นี่คงต้องเป็นวัน
อืม
นะครับแต่ว่าผมว่าอีกเรื่องนึงซึ่งสำคัญคือเรื่องของโครงสร้างอำนาจรัฐ
ค่ะ
นะครับซึ่งถ้าเราบอกว่าเราปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยแปลว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนแปลว่าประชาชนเนี่ยต้องเป็นคนตัดสินใจต่างๆให้กับรัฐว่าประชาชนอยากได้นโยบายแบบไหนแต่เราเห็นว่านโยบายหลายนโยบายเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นทั้งที่ผ่านมาแล้วหลายปีถ้าย้อนกลับไปปี
อืม อืม
2562 หนึ่งในประเด็นที่พูดกันมากคือเรื่องของการยกเลิกการบังคับเกณฑ์ทหารใช่ไหมครับจนถึง
ค่ะ
อืม
วันนี้ผ่านมา6ปียังไม่สำเร็จ ทีนี้ความไม่สำเร็จนี้เป็นเพราะว่า ตัวนักการเมืองไม่มีเจตจำนงทางการเมืองไหมส่วนหนึ่งก็อาจจะใช่แต่ผมว่าไม่ทั้งหมดคือไอ้ที่มันแย่ยิ่งกว่าก็คือว่ามันมีกลไกพิเศษที่มาพยายามแทรกแซงวิธีคิดของประชาชนแทรกแซงอำนาจการตัดสินใจของประชาชนเช่นสมมุติว่าวันนี้รัฐบาลต้องการปฏิรูปกองทัพต้องการยกเลิกการบังคับเกณฑ์ทหารคุณมีโอกาสที่จะถูกทำนิติสงครามหรือทำนิติรัฐประหารหมายความว่าคุณอาจจะถูกศาลรัฐธรรมนูญหยิบขึ้นมาว่านโยบายที่คุณทำนั้นล้มล้างการปกครองนโยบายที่คุณทำนั้น ขัดแย้งต่อรัฐธรรมนูญนโยบายของคุณนั้นฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมเครื่องมือเหล่านี้เต็มไปหมด2คือคุณมีตัวเบรกอีกคือสวใช่ไหมครับสวชุดที่แล้ว250คนมาจากพลเอกประยุทธ์เป็น
ค่ะ
อืม
คนเลือก อันใหม่เรามีสวชุดใหม่200คนแต่ก็มีการเสียงลือเสียงเล่าอ้างอีกว่านี่ไม่ใช่สวเลือกตั้ง
อืม
นี่เป็นสวลากตั้ง
อ่า
เพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นตัวเบรกทางการเมืองว่าพอคุณจะขับเคลื่อนอะไรก็ตามเนี่ยคุณต้องไปนึกถึงองค์คาพยพเหล่านี้ซึ่งไม่ได้มาจากประชาชน
ครับ
อือฮึ
อันนี้เลยเป็นปัญหาของรัฐธรรมนูญ60
มีองค์กรอิสระอีกนะทุกคนพูดเยอะ
มีองค์กรอิสระอีกใช่
อืม
ถือว่าเป็นล็อกหนึ่งในรัฐธรรมนูญ60ไหมคะ
ถือว่าเป็นอีกล็อกหนึ่งครับคือทีนี้มันสัมพันธ์กันก็คือว่าใครแทรกแซงสวได้เนี่ยเท่ากับว่าใครแทรกแซงองค์กรอิสระศาลรัฐธรรมนูญได้เพราะเขาท่อเดียวกัน
อืม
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 ใช่ไหมศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระมาจากการเห็นชอบโดยสวเพราะฉะนั้นแต่ก่อนเนี่ยคสช.สืบทอดอำนาจผ่านสวแล้วก็ไปองค์กรอิสระปัจจุบันก็ต้องดูว่าใครคุมสวอยู่เขาก็กำลังจะสืบทอดศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระต่อไปเช่นกัน
อืม
อืม
คำถามผมคือว่าไอ้ระบบแบบนี้เป็นระบบการเมืองที่เป็นธรรมหรือเปล่าถ้าไม่ใช่เราก็ต้องรีบรื้อมัน
ครับ
ทีนี้ในเฉพาะกลไกที่เราเห็นตอนนี้ค่ะพี่ถาแรปอัพสั้นๆว่าไม่ทันแน่นอนการเลือกตั้ง2570กับการแก้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ครับ
แล้ว เราจะได้เห็นพรรคเพื่อไทยเดินหน้าเรื่องนี้อย่างดีที่สุดฉากทัศน์ที่คิดว่าจะเกิดขึ้น
คือผมคิดว่าเอาเป็นว่าประตูมันปิดแต่ยังไม่สนิทแล้วกันแต่ปิดแบบมองได้ไม่เห็นละ
โอเค
<laughs> ทีนี้ ถ้าเราจะโยนความคาดหวังนี้ไปให้ฝ่ายการเมืองก็คือว่าคุณจะสามารถเจรจาต่อรองกับพรรคร่วมรัฐบาลเพื่อเดินหน้าพิจารณามาตรา256ให้ทันแล้วก็มีสสรให้ทันปี70 คุณจะทำได้ไหมเพราะตอนนี้ไม่ได้ตีตกไป
อือฮึ เพราะตอนนี้ยังไม่ได้ตีตกไปนะเพียงแต่ว่าคุณสภาล่มเฉยๆ
ใช่ทีนี้การล่มเนี่ยมันเกิดจากว่าคุณไม่สามารถเจรจาต่อรองกับพรรคร่วมรัฐบาลได้
ค่ะ
คือผมคิดว่าการตีความคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นแค่เครื่องมือในการหลบซ่อนเจตจำนงทางการเมืองที่แท้จริง
อือฮึ
นะครับคือจริงๆคุณไม่ได้มีเจตจำนงที่จะร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่คุณเลยเอาคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมาเป็นเหตุผลเป็นข้ออ้างเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราจะโยนความคาดหวังให้ฝ่ายการเมืองเนี่ยก็ต้องถามว่าพรรครัฐบาลมีอำนาจเพียงพอที่จะโน้มน้าวให้พรรคร่วมเดินหน้าได้ไหมแต่ถ้าเกิดพรรครัฐบาลทำไม่ได้เนี่ยผมคิดว่าอำนาจสำคัญมันจะกลับมาอยู่ที่ประชาชน
อืม
อืม
คือผมคิดว่าวันนี้ประตูทางการเมืองมันยังไม่เปิด เจตจำนงทางการเมืองเนี่ยยังไม่เกิดขึ้นจากตัวนักการเมืองเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือจะทำยังไงให้ประชาชนเนี่ยมีเจตจำนงทางการเมืองอันนี้แล้วก็กดดันทีนี้วิธีการแสดงออกทางเจตจำนงทางการเมืองที่ชัดเจนก็คือว่าโอเคสุดท้ายถ้ามันจะช้า256เขาไม่ผ่านเขาไปอ้างเรื่องประชามติเขาไปอ้างคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญถ้าจะมีประชามตินะครับถ้าจะมีประชามติก็ต้องมีให้เร็วภายในปีนี้หรือภายในต้นปีหน้านะครับอันนี้ก็อาจจะพอได้
อืม อืม
เริ่มต้นกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
อืมคำว่า
อืม
แต่ว่า
ถ้าจะมีประชามติของพิธาคือถ้าจะมี3ครั้ง
ถ้าจะมี 3 ครั้ง
ถ้ามี
ต้องเริ่มภายในปีนี้
ใช่
ต้นปีหน้าช้าไป
ต้นปีหน้าก็ไม่ทันแล้วครับ
พี่นิมิต
แล้วถ้าสมมุติว่ามีประชามตินะเอาประชาชนเนี่ยจะต้องลุกขึ้นมาแล้ว ถามตัวเองอะ ว่าเราอะอยากได้รัฐธรรมนูญแบบไหน กลับไปดูรัฐธรรมนูญ60เนี่ยมันเป็นรัฐธรรมนูญที่มันเป็นหน้าตาเป็นประเทศที่เราอยากอยู่ไหมในรัฐธรรมนูญ60ไม่ได้รองรับสิทธิ์ของคุณในเรื่องรัฐสวัสดิการเลย
ค่ะ
สิทธิ์ของผู้หญิงที่ถูกเขียนไว้เนี่ยน้อยนิดมากเลยที่จะได้รับการดูแลระหว่างตั้งครรภ์ไปจนถึงหลังคลอด
อืม
ใช่ไหมคุณอยากได้ประเทศแบบนี้ไหมหรือคุณอยากได้ประเทศแบบที่ลูกคุณจะได้รับรองการศึกษาที่มันดีพอตอนนี้มันฟิกไว้แค่12ปีแล้วไปอยู่แค่ม.3 เราอยากได้รัฐธรรมนูญที่
ค่ะ
ให้สิทธิ์เราที่จะศึกษาไปตลอดชีพไหม
อืมอืม
เราถามตัวเองก่อนออกไปประชามติว่าเราอยากจะ เขียนรัฐธรรมนูญด้วยตัวเราเองได้ไหมในความเห็นผมนะคนที่จะมาเขียนรัฐธรรมนูญนะไม่ต้องเป็นพวกนักเทคนิคนักกฎหมายประชาชนทั่วไปเนี่ยแหละออกมาเขียนเพียงแต่ว่าให้คุณถามตัวเองก่อนว่าคุณอยากให้รัฐธรรมนูญเนี่ย มันออกแบบประเทศให้เป็นประเทศแบบไหน
อืม
คุณอยากเขียนรัฐธรรมนูญให้มันออกแบบว่ามันจะมารับรองสิทธิของเราในเรื่องอะไรบ้าง
ค่ะ
ใช่ไหมฮะคุณจะเขียนรัฐธรรมนูญให้มันออกมารับรองว่ามันจะจัดสวัสดิการที่จะมาทำให้ชีวิตเราเนี่ยตั้งแต่เกิดเนี่ย มันเป็นแบบไหน
อืม
เราเขียนได้เพราะฉะนั้นถ้า60มันไม่เป็นอย่างที่เราอยากให้เป็นเนี่ย
ให้เป็น
เราก็รู้แล้วแหละว่าเราต้องลงประชามติอะไร ใช่ไหมเราต้องลงประชามติว่ามันต้องเขียนใหม่แล้วถ้ามันต้องเขียนใหม่มันต้องเขียนโดยสสรสภาร่างรัฐธรรมนูญและเราอ่ะในฐานะประชาชนคนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าพวกคุณทุกคนเนี่ยที่นั่งดูอยู่เนี่ยคุณเป็นสสรได้คุณเขียนรัฐธรรมนูญได้
อืม
ถ้าคุณเพียงแต่มีจินตนาการว่าคุณอยากให้ประเทศนี้เป็นยังไง
อืม
คุณก็ไปเขียนไปใส่ไว้ในรัฐธรรมนูญ
อืม
และที่ผมพูดมาเมื่อกี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันเคยถูกใส่ไว้ในรัฐธรรมนูญว่าด้วยเรื่องสิทธิ พลเมืองใช่ไหมสิทธิประชาชนว่าด้วยเรื่องแนวนโยบายพื้นฐานของรัฐ
อืม
ว่าด้วยเรื่องหน้าที่ของรัฐแต่ทั้งหมดที่มันเขียนน่ะมันเขียนโดยผู้มีอำนาจแล้วมันก็จะใส่แฝงอำนาจของผู้มีอำนาจของชนชั้นปกครองไว้ทั้งหมดเลย
อืม
นะครับตั้งแต่ว่าถ้าฉันจะให้ฉันจะเลือกให้นะฉันจะให้เฉพาะสงเคราะห์ฉันจะดูคุณว่าคุณยากไร้หรือเปล่าเราอยากได้ประเทศแบบนี้ไหมล่ะ
อืม
ถ้าเราไม่ได้อยากได้ประเทศแบบนี้เราอยากเปลี่ยน ถามคนรุ่นใหม่อะว่าคุณยังอยากอยู่ในประเทศแบบนี้ไหมถ้าคุณย้ายประเทศไม่ได้อะ
ค่ะ
คุณก็ต้องลุกขึ้นมาแล้วมาช่วยกันว่าเขียนเนี่ยเราจะเขียนมันยังไง
อืม
นี่เป็นคำถามใหญ่ๆที่ผมคิดว่าพวกเราทุกคนที่กำลังดูเรื่องการเคลื่อนไหวรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องออกมาช่วยกันการจะแก้รัฐธรรมนูญไม่ใช่แก้เฉพาะเรื่องเลือกตั้งเรื่องอำนาจสภา หรือว่ามาเถียงกันเรื่องว่าจะแก้หมวด1หมวด2หรือเปล่าไม่ต้องเถียงก็ได้แต่ว่าถามตัวเองว่าเราอยากให้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันออกแบบประเทศเรายังไง
อืม
อืม
เรา
เราอยากมีชีวิตในประเทศนี้แบบไหน
แบบไหนแล้วเราลุกขึ้นมาเบื้องต้นก็คือลงประชามติด้วยกันก่อนว่าเราอยากแก้เราอยาก
อืม
ค่ะ
เขียนใหม่เราอยากมีสสร
อืม อืม
แล้วอาสาตัวเข้าไปเป็นคนให้เขาเลือกอะนะครับ
ค่ะค่ะ คือประตูของประชาชนที่พี่ถาตั้งต้นไว้ตรงนี้แหละคือประตูของประชาชนที่จะเปิดเพื่อให้มันเดินหน้าต่อไปได้ทีนี้ถ้าเผื่อมันมี
อืม อืม
ประชามติ3รอบ
ครับ
คำถามประชามติครั้งแรกจะเป็นจุดวัด
ใช่
พลังของเพื่อไทย
ใช่ครับผมว่าคำถามแรกเนี่ยแหละจะเป็นคนกำหนดว่ารัฐบาลนี้มีความชอบธรรมเพียงพอในการที่จะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่
อืม
คือผมคิดว่าเราเคยเข้าชื่อเสนอกันครับทั้งผมทั้งพี่นิมิตเนี่ยตอนนั้นเราเข้าชื่อเสนอคำถามประชามติ
อืม
Conforall กัน
ค่ะ
เออ
ซึ่งเราก็เสนอบนหลักการที่ง่ายมากก็คือ1จัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ 2 ให้คนที่มาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรเนี่ยมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน
ค่ะ
มีแค่2หลักการนี้ซึ่งก็ตรงกับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ทั้งพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนเสนอนะครับผมว่าคำถามนี้ไม่มีปัญหาอะไรถ้าเราถามคำถามนี้ผมคิดว่าเราไปรณรงค์ให้คนไปโหวต
อืม
yes เราก็จะเปิดประตูที่มันล็อกอยู่ได้
อืม
อือฮึ
คือวันนี้ภูมิใจไทยพยายามจะอ้างว่าต้องทำประชามติ3ครั้งถ้าพรรคเพื่อไทยจะอ้อมแล้วจะไปทำ3ครั้งผมว่าคำถามนี่แหละสำคัญ
อืม ครับ
นะครับซึ่งคำถามที่เราเสนอเนี่ยผมคิดว่ามันเพียงพอแล้วต่อการเปิดประตูให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยประชาชนจริงๆ
อือฮึ
แต่ถ้าคุณไปถามคำถามแบบเดิมที่คุณเคยเสนอเช่นไม่การันตีว่าจะมีสสรเลือกตั้งไหม
อืม
แถมยังมีการล็อกเนื้อหาอีกว่าห้ามไปแตะต้องบางหมวดบางมาตราไอ้คำถามแบบนี้มันจะชวนให้ประชาชนสับสน
อืม
แล้วเราจะไม่สามารถแสดงเจตนารมณ์ได้อย่างตรงไปตรงมา
อืม
ใช่
อือฮึ
ว่าเราต้องการจะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพราะบางคนก็อาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับการห้ามแก้หมวด1หมวด2
อืม
แต่ถ้าเขาโหวต no เท่ากับว่าเขาอาจจะโหวตไม่เห็นด้วยกับการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ไปด้วย คือคำถามอันเนี้ยมันมีปัญหาเพราะเรา
อืม
อืม
เสนอว่าคำถามนั้นต้องง่าย simple ที่สุด ถ้าคุณจะไม่มีเรื่องร่างใหม่ทั้งฉบับ จะไม่มีเรื่องสสรอย่างน้อยที่สุด คุณถามแค่ว่าเห็นด้วยหรือไม่กับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ถามสั้นๆแค่นี้
อืม
ค่ะค่ะ
พอแล้วจะเดินได้
คือพี่นิมิตคะแฟงรู้สึกเหมือนเดี๋ยวกลไกมันจะวนกลับไปที่จุด
ครับ
0.01
อืม
คือรู้สึกเดี๋ยวเราจะไปถกเถียงเรื่องคำถามกันอีกแล้ว
ใช่ เออ
ใช่
นี่ไงเพราะฉะนั้นสมมุติว่าเขาถามว่าคุณอยากร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไหมเนี่ยนะ โดยที่คุณอาจจะมีความกังวลกังขาเรื่องหมวดหนึ่งหมวดสองอะไรก็แล้วแต่ปล่อยไว้ก่อนแต่ถามตัวเองว่าคุณอยากให้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันมาออกแบบประเทศคุณยังไง
อืม
อืม
คำถามที่ว่าคุณอยากร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยเป็นคำถามว่าคุณอยากจะร่างหรือคุณอยากจะเขียนแบบประเทศนี้ให้เป็นแบบไหน คุณเพราะ
อืม
ว่า ทุกมาตรามันมีกับดักไว้หมดเลยในรัฐธรรมนูญเก่าอ่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
พอคุณอยากจะได้เฉพาะบางงานนี้มันไปเจอโจทย์อันหนึ่ง เรื่องความเท่าเทียมเนี่ยมันก็ยังพูดเรื่องผู้หญิงผู้ชาย
อ๋อ
ใช่ไหมเรื่อง สิทธิในเนื้อตัวร่างกายก็พูดไม่ชัด เรื่องสิทธิของ ทางการเมืองก็มีข้อจำกัดอีกอันหนึ่งผมเกือบลืมไป ไอ้เรื่องที่ไปให้สิทธินายก ต้องรับรองร่างกฎหมายที่
อืม
เป็นการเงินเหรอคะ
ประชาชนเสนอเนี่ยแล้วถ้า
การเงิน
อ่า
เป็นร่างที่เกี่ยวข้องกับการเงินเนี่ยมันก็ถูกเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ
อืม
ใช่ไหมซึ่งตรงเนี้ยคุณอยากจะ ออกแบบว่าเสียงคุณเป็นเสียงชั้นสองหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมพอคุณลงคะแนนเสียงกันมาปุ๊บนะแต่เสียงคุณไม่ว่าจะกี่หมื่นกี่แสนชื่อก็แล้วแต่เนี่ยมันจะต้องให้ นายกเป็นคนตัดสินใจว่าฉันจะรับรองหรือไม่รับรองในเสียงคุณเป็นเสียงชั้นสองนะคุณอยากออกแบบประเทศแบบนี้ไหมล่ะ
นายก
ถ้าคุณไม่อยากออกแบบประเทศแบบนี้คำถามประชามติเนี่ยก็คือเราจะเขียนรัฐธรรมนูญใหม่
อืม
อืมอืม
นะแล้วคุณก็จะจินตนาการว่าคุณอยากให้ประเทศปกครองแบบไหนมีอะไรยังไงก็ไปช่วยกันทำซึ่งมันไม่หนีหรอกมันไม่หนีไปไหนหรอกเพราะว่ามันก็จะมีกรอบล็อกไว้ว่าห้ามเปลี่ยนแปลงรูปแบบประเทศนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้อยู่ใช่ไหม
ค่ะ
เพียงแต่ว่าอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตอะ
อืม
เราออกแบบมันซึ่งผมคิดว่าจังหวะเวลาแบบนี้แหละ
อืม
คือจังหวะที่เราจะออกแบบชีวิตเราปล่อยให้รัฐธรรมนูญมันเดินทางมาตั้งแต่ 40 50 แล้วมา 60 แล้วเราอยู่กับ 60 เนี่ย
อืม
8 ปีแล้ว
ค่ะ
8 ปีแล้วใช่ไหมครับ สิทธิต่างๆที่มันหายไป 8 ปีนี้ เราจะปล่อยให้มันหายไปอีกใช่ไหมหรือยังไงผมว่าก็ถามคำถามทั้งกับสวสสทุกคนแหละว่าผมคนหนึ่งผมอยากออกแบบชีวิตใหม่อยากเขียนประเทศนี้ใหม่
อืม
ใจผมเนี่ยผมคิดว่า รัฐสวัสดิการเนี่ยมันเป็นเครื่องมือการพัฒนาบุคคลที่รัฐควรจะหยิบมาใช้ในสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้
อืม
อืม
นะครับเป็นเรื่องจำเป็นมากในประเทศซึ่งอย่างญี่ปุ่น แพ้สงครามประเทศย่อยยับมากเลยเนี่ยเขาฟื้นตัวมาได้ เครื่องมือที่สำคัญอันหนึ่งของเขาคือรัฐสวัสดิการ
ค่ะอย่าเพิ่งไปถกเถียงกันว่าจะมีเงินมาทำไหมขอเจตจำนงให้ชัดก่อนมันทำได้แน่
มันทำได้คือพอ ทุบโต๊ะลงไปเปี้ยงว่าฉันจะเป็นประเทศที่จะดูแลประชาชนทุกคนอย่างเท่าเทียมกันแล้วก็ระบุให้ชัดในรัฐธรรมนูญว่าเวลาที่บอกว่าจะต้องจัดสวัสดิการให้ประชาชนเนี่ยเรามีคำว่าเส้นความยากจนอยู่แล้ว
ค่ะ
นะประเทศมันมีเส้นมีเกณฑ์ที่ชัดเจนว่าคนเนี่ยจะอยู่โดยที่ไม่ยากไร้เนี่ยต้องอยู่ด้วยเงินประมาณเท่าไหร่ต่อเดือนเนี่ย
อืม
ก็เขียนไปเลยเช่นจะเขียนว่าคน ผู้สูงคนที่มีอายุ60ปีบริบูรณ์ขึ้นไปหรือ60ปีขึ้นไป นะจะได้รับเงินช่วยเหลือ จะได้รับเงินช่วยเหลือจะได้รับเงินสงเคราะห์ยังชีพไม่เอาสงเคราะห์จะได้เงินยังชีพต่อเดือนไม่ต่ำกว่าเส้นความยากจนแบบเนี้ย
ค่ะ
แล้วเส้นความยากจนเนี่ยก็ไปดูในแต่ละปีมันมีการกำหนดมีการพัฒนาทุกปีขึ้นอยู่กับสถานะทางเศรษฐกิจ เราก็ไม่ต้องมาเถียงกันว่าจะเป็นเงินเท่าไหร่และที่สำคัญก็คือว่าเราไม่ต้องไปให้อำนาจกับผู้ปกครองเป็นคนชี้ว่าฉันจะให้คุณเท่าไหร่
อ๋อเพราะระบบพิสูจน์ความจนมันอาจจะต้องใช้คนรู้จักคนราชการ
ใช่
อืม
ใช่ก็ไปเขาก็ต้องไป ถ้าเราอยากได้การช่วยเหลือแบบนั้นของรัฐที่มันมีการเลือกให้เราก็ต้องวิ่งไปหา
อืม
คนมีอำนาจ ใช่ไหมให้มาบอกมาช่วยรับรองฉันหน่อยว่าฉันจน อันนี้คือปัญหาอีกแล้ว เราก็รู้มาตลอดเวลาว่าไอ้กระบวนการกลั่นกรองแบบนี้มันแพง
ค่ะ
มันไม่เป็นธรรม
อืม
แล้วมันก็ไปเน้นเรื่องการอุปถัมภ์ คนก็ต้องวิ่งหากันแล้วเมื่อไหร่การเมืองมันจะเปลี่ยน
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการเขียนรัฐธรรมนูญใหม่การออกแบบประเทศใหม่ผ่านรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็จะมีส่วนทำให้เราเปลี่ยนประเทศไปด้วย
ดังนั้นวันนี้พี่นิมิตชวนคุณผู้ชมชวนสังคมตั้งหลักกันว่าถามตัวเองก่อน
ใช่ครับ
จะเปลี่ยนต้องเรานี่แหละอยากจะเปลี่ยนหรือเปล่าเริ่มต้นที่คุณผู้ชมก่อนที่จะสนใจเรื่องนี้นะคะปิดท้ายสัก2
อ่าอ่า
นาทีค่ะพี่ถาค่ะ
ครับ
ยังมีความหวังไหมคะ
ผมว่าความหวังตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่รัฐสภาแต่อยู่ที่ประชาชน
ครับ
ผมว่าประตูสำคัญคืออยู่ที่ประชาชนล้วนๆ
อืม
คือวันนี้การเมืองไม่มีเจตจำนงทางการเมืองเพียงพอที่จะผลักดันเพราะฉะนั้นอำนาจตอนนี้ความสามารถตอนนี้ถ้าจะทำให้ได้ต้องเอาประชาชนเข้าไปอยู่ในสมการอำนาจให้ได้คือตอนนี้เขาพยายามจะตีปิงปองกันระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
อืม
เราต้องบอกว่าหยุดตีปิงปองกันซะและเอาลูกบอลเนี่ยมาอยู่ในมือประชาชน
อืม
ค่ะ
แล้วประชาชนเป็นคนกำหนดว่าเราอยากจะเห็นทิศทางของประเทศนี้ไปทางไหนนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าโจทย์สำคัญก็คือต้องช่วยกันตอบคำถามพี่นิมิตนี่แหละว่าเราอยากเห็น
อืม ค่ะ อืม
หน้าตาของประเทศนี้เป็นยังไงเราอยากอยู่ในสภาพสังคมแบบไหนเราอยากอยู่ในการเมืองแบบไหนนะครับช่วยกันพูดเราอาจจะไม่ต้องเห็นตรงกันทุกเรื่องก็ได้แต่เราต้องช่วยกันออกแบบและเราบอกว่าเนี่ยคือข้อตกลงในการจะอยู่ร่วมกัน
อืม ใช่ อืม
อืม
ผมว่าอันนี้สำคัญและอันนี้มันจะเป็นตัวกำหนด เจตจำนงทางการเมืองของพรรคการเมือง
ค่ะนี่เป็นโจทย์ใหญ่ของสังคมไทยนะคะหลังการเลือกตั้งที่ก่อนแรกๆเรารู้สึกเรามีความหวังมากแต่ตอนนี้ความหวังที่เกิดขึ้นอยู่ในมือคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะถ้าคุณผู้ชมอยากเห็นประเทศนี้เปลี่ยนไปในแบบที่คุณผู้ชมอยากเห็นตั้งคำถามนี้กับตัวเองค่ะและอาจจะเริ่มต้นกลับไปอ่านรัฐธรรมนูญบางข้อที่คุณผู้ชมคิดว่าใกล้ตัวที่สุดนะคะและไทย PBS จะเกาะติดเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องวันนี้ขอบคุณพี่นิมิตขอบคุณพี่ถานะคะที่พูดคุยในรายการนะคะขอบคุณผู้ชม